สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจอกับ Mae Sri Rita อีกแล้วนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ Mae Sri Rita อยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ Hi everyone, it's me Rita. I'm at the Oi Garden at Lakeland, okay? Now I come to visit her. Oh my God, the vegetable, everything is a lot, so beautiful. มานะคะ วันนี้แต่ตอนแรกนะคะ ยังเห็นเล็กๆอยู่เลยนะคะ วันนี้นะแบบว่าโอ้โหแบบว่างามมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะดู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 นี่คุณผู้ชมค่ะอุ้ยแล้วฝนเหมือนก็จะตกนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะเขาบอกเลยนะคะเนี่ยนี่นะคะ ผลผลิตนะคะของแม่อ้อยนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะจัดค่ะจัดค่ะ สังขยาฟักทองนะคะ โดย Mae Sri Rita นะคะท่านผู้ชมคะโอ้โหนี่ผลผลิตนะคะ ผลผลิตในสวนนะคะ โอ้โหวันตอนนี้นะคะ ตอนแรกๆนะคะ ยังแบบว่ายังเป็นเล็กๆๆนะคะตอนนี้มาปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะ โอ้โหแต่ว่ามันก็แบบมีแดดมากอะไรเงี้ยนะคะ ก็มันก็จะงอมๆไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกนะคะโอ้โหนี่อันนี้พริกอะไรเนี่ยพริกฮาลาปิโย ฮาลาปิโยฮาลาปิโยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะมี เยอะมากเลยมีฟักทอง มีตำลึง มี มะละกอนะคะ อันนี้ก็เป็น ใบกระเพราค่ะ คะ กระเพรา โหระพาหรือกะเพรา โหระพา อันนี้โหระพาอันนี้มีกะเพรานะคะกะเพราใช่ไหมคะกะเพราสิกะเพราไทยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ยนี่คืออะไรมันคือฟักทองนะคะฟักทองนะคะ ก็มีต้นกะเพรานะคะโอ้โหแบบว่า เยอะมากมายเลยค่ะผู้ชมค่ะ สุดยอดมากนะคะกะเพราค่ะกะเพราได้หมดเลยค่ะใครสนใจนะคะ สั่งค่ะจัดสั่งมาได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ สนใจกะเพรานะคะ อยากได้ผักสดๆนะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารยาฆ่าแมลงนะคะ ใช้ปุ๋ยชั้นดีนะคะ ปุ๋ยมาจากตรงนั้นค่ะผู้ชมคะสั่งเข้ามาได้เลยนะคะท่านผู้ชม โอ้โหพริกงามมากเลยค่ะ เห็นแล้วแบบว่าเหมือนอะไรนะ เล็บมือนาง เล็บมือนางพริกออกมาได้สวยมากเหมือนพริกเหมือนเล็บมือนางเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สุดยอดสวยมากนะคะ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ มีตรงนู้นโอ้โหแบบว่าสวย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 นะคะท่านผู้ชม แล้วอันนี้นะคะ มาทางด้านนี้นะ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยแม่บอกทีแล้วจำไม่ได้อะมันคือต้นอะไรท่านผู้ชม ผู้ชมทราบไหมคะลอง ส่งเข้ามาบอก Mae Sri Rita หน่อยนะ แล้วก็มีต้นกล้วย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะคะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้โหพริกสวยมากพริกสวยมากพริกสวยมากเลยค่ะพริกสวยมาก ตรงนั้นก็จะเป็นโอ้โหมีเยอะมากเลยค่ะ มีต้นอะไรมั่งน่ะมีมะยมมีตะไคร้มี อะไรเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินไปอีกทางด้านหนึ่งนะคะผู้ชมคะเห็นแล้วตื่นเต้นนะคะเห็นแล้วตื่นเต้นแต่แรกว่ากะจะมาช่วยแม่ก็ทำจริงนะคะผู้ชมคะมาถึงช้าไปนิดนึงนะคะผู้ชมคะโอ้ยมีเขาเรียกว่าชาวสวนคนสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะจะมาช่วยคุณแม่นะคะอุ้ยตายละมีวัวนะคะมีวัวมีวัว มีวัวนะคะมาทานหญ้านะคะมีวัวน้องวัวนะคะอ้าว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  Mae Sri Rita เดินเดินเดินไม่ระวังเธอเดินไม่ดูพื้นเลย Mae Sri Rita Mae Sri Rita นะนี่นะคะ นี่นะคะก็คือคุณแม่อ้อยนะคะ เป็น เกษตรกรของเราวันนี้นะคะสวนอันนี้นะคะเป็นฝีมือของคุณแม่ทั้งหมดเลยนะคะผู้ชมคะมีผัก อะไรนะเขาเรียก
ถั่วแปะถั่วพูถั่วฝักยาวผักสลัด
ถั่ วแปะ ผักสลัดนะคะผู้ชมคะโอ้โหเยอะมากมายเลยนะคะผู้ชมสนใจนะคะติดต่อมาเลยค่ะติดต่อมาเลยนะคะอันนี้มีคะน้า มีใบคะน้านะคะมีใบคะน้ามีกะเพราไทยนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเรียกวัวนะคะโอ้ยโอ้ยนะคะทีนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะคะวิธีการเรียกวัวให้มานะคะผู้ชมคะ อ๋อมากินแตงโมค่ะแตงโมนะคะโอ้โหสุดยอดแตงโมนี่ก็มาจากผลผลิตของแม่อ้อยอีกนะคะปลูกแตงโมด้วยค่ะท่านผู้ชมคะ สุดยอด มีแตงโมทุกอย่างเลยคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูค่ะเราเดินไปดูแตงโมกันนะคะอันนี้ฟักทองนะคะเดี๋ยวจะมาทำกะทิฟักทองไอ้สังขยาฟักทองนะคะผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นพวกพริก ถั่ว อุ้ยมีมะเขืออันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกเล็ก
นี่ถั่วฝักยาว
baby tomato อ่ะฮะ
นี่ถั่วฝักยาว
อันนี้นะคะคุณแม่พาชมค่ะนะคะ
เนี่ยมันจะหมดสวนละเหลือไม่เท่าไหร่ละ
ถั่วฝักยาว
นี่นะคะ
ค่ะ
ยาวค่ะ
อ่ะฮะ
เนี่ยจะเหลือชุดสุดท้าย
โอ้ถั่วฝักยาวอวบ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 มากเลยนะคะ
นี่ค่ะยาว
โอ้สุดยอดสุดยอด fresh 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 จริงๆ
เอา
อือฮึ
เนี่ยทั้งยาวทั้งใหญ่
โอ้โห ทั้งยาวทั้งใหญ่มาเลยค่ะนี่ต้อง
อันนี้จะไว้เป็นพัน
อันนี้จะเป็นพันธุ์นะคะโอ้โหแบบว่าสุดยอดนะคะ และออร์แกนิกด้วยนะคะท่านผู้ชม
ไปดูฝั่งโน้นดิ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งนะคะ
อันนี้ก็
ให้แม่อ้อยพาไปนะคะ อันนี้คือยอดขี้เหล็กค่ะโอ้โหสุดยอดนะคะยอดขี้เหล็ก
เหลือตายเหลือตาย
เหลือตายเหลือตายอ่ะฮะ
อันนี้ก็มะเขือพวง
ยอดขี้เหล็ก อันนี้มะเขือพวง
ดูเหลือ
มะเขือพวงนะคะ
เอานี่มะเขือเปราะค่ะ
มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอนนะคะอู้อวบอวบมากอวบมาก
ดูนะคะ นี่ก็มะเขือเปราะค่ะ
มะเขือเปาะแปะอยู่นั่นนะคะอู้ย
นี่ค่ะ แล้วนี่ก็อะไรผักปัง
ผักปัง
เนี่ยแก้
นี่ผักปัง
อันนี้ก็แก้กินแล้วก็แก้โรคกระเพาะอาหารนะคะเพื่อ
ปึงปัง โรคกระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหารอันนี้ก็หน่อไม้
นะคะ มีหน่อไม้ด้วยค่ะโอ้
แตกออกมาเนี่ย
หน่อไม้หวานนะคะ
อันนี้ระวังนะระวังนะแตงโม
อ๋ออันนี้คือแตงโมใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เป็นใบๆพวกนี้นะคะ
พวกนี้ใบหยักๆนี่แตงโม
โอ้ นี่คือแตงโมนะคะแตงโมนะคะผลิตภัณฑ์แตงโมนะคะของแม่อ้อยนะคะสวนอ้อยการ์เด้นนะคะ
ก็ถั่วฝักยาว
อันนี้ก็ถั่วฝักยาวนะคะสุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนี่คือแตงโมนะคะแตงโมทั้งหมดนี่เลยนะคะตรงนี้นะคะแตงโมนะคะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากเลยนะคะ
หวาน
มาที่ หวานแม่บอกว่าหวานมากนะคะเพราะว่าเป็นออร์แกนิกนะคะ fresh fresh เลยนะคะไม่มีสารฆ่าแมลงนะคะ
บำรุงกับนม บำรุงกับนมสดนะคะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะกล้วยนี่เป็นกล้วยพันธุ์อะไรคะคุณแม่
พันอะไรวะที่เขาปิ้ง
อ๋อ อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์กล้วยหักมุกค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นกล้วยหักมุกที่เขาปิ้งที่เราปิ้งกันเป็นกล้วยหักมุกเดี๋ยวรอให้มันออก ปอกผลนะคะแล้วเราก็จะมาปิ้งกันนะคะผู้ชมคะสนใจนะคะสั่งได้นะคะติดต่อมาที่แม่อ้อยได้นะคะเดี๋ยว Mae Sri Rita จะให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้นะคะ
เป็นลูกใหญ่ลูก
แล้วก็ลูกโอ้อันนี้อัน
นี่ระวังระวังจะเหยียบ
อ่าฮะ
มันก็กำลังแตกออกมาเนี่ย
อ่าฮะ มีตรงนั้นแตงโมนะคะเห็นไหมคะแตงโมมันหลบอยู่ในร่มอะค่ะในร่มอะค่ะนั่นแหละค่ะอ่าฮะ
รู้จะหวานหรือเปล่า
อือหือ อือหือ ค่ะแล้วก็ มีตะไคร้นะคะตะไคร้งามมากตะไคร้งามมากนะคะ ตะไคร้กรอบด้วยคุณแม่บอกตะไคร้กรอบมากเลยอันนี้ต้นอะไรคะ
ก็มะเขือพวงไง
อ๋อมะเขือพวงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วมะเขือพวงโอ้โหนี่นะคะมาเป็นพวงกำลังออกดอกนะคะดอกเต็มไปหมดเลยค่ะโอ้โห
กำลังออกแดด จะออกดอก
เยี่ยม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 มากเลยค่ะ
ฟักทองก็คือเลื้อยมา
ฟักทองมีฟักทองก็เลยมาสะระแหน่
สะระแหน่ อันนี้กล้วยน้ำว้า
อุ้ยกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
อุ้ยอันนี้ก็มีต้นกล้วยน้ำว้านะคะ
ใบกล้วยก็มีนะเอาสั่งออเดอร์ได้
โอ้โห ใครสั่งออเดอร์ใครอยากได้ใบกล้วยนะคะใบตองนะคะติดต่อแม่อ้อยได้นะคะใบตองสดๆนะคะ เดี๋ยวจะให้หมายเลขโทรศัพท์ตอนท้ายนะคะอันนี้ก็เป็นต้นชะอมนะคะ
อันนี้ก็ตำลึง
ตำลึงอันนี้อะไรคะแม่
อันนี้ลำไย
โอ้ลำไย ลำไย
ได้กินหรือเปล่า
ลำไย
แต่โตมาแล้วก็
อือฮึ
ตายมันกำลังจะออกดอก
นะคะ ลำไยมีลำไยด้วยโอ้ยไม่ใช่แต่มีผักอย่างเดียวนะคะมีลำไยมีแตงโมนะคะ
แล้วก็ชะอม
อันนั้นชะอมนะคะ ชะอมโอ้โหสุดยอดเลยค่ะชะอม สนใจนะคะสั่งได้เลยนะคะผู้ชม ติดต่อเข้ามานะคะถั่วฝักอันนี้ถั่วฝักยาวโอ้โหอวบมากยาวจริงๆเลยค่ะถั่วฝักยาวมันคือยาวโอ้โหดูสิแขนถั่วฝักยาว
โอ้แขนกว่า แขนกว่าเลย
ยาวที่สุดในโลกนี่นะคะ
เอาไว้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
ยาวมากค่ะ
พวงเนี่ยนี่ไม่ได้เก็บถ้าเก็บมันจะแตกออกมาใหม่เรื่อย
อ่ะฮะ
ใกล้เก็บละ ไม้มะระ นี่แหละมะระไอ้
มะละ
ที่เรานี่แหละไม่ได้เก็บ
เหรอคะ
มะระ
อ๋อ
ไม่ได้ดูแลแต่ว่าก็เนี่ย
อ่ะฮะ
ได้กำลังหอม
อือโอ้โหมะระนะคะยาวนะคะเห็นยาวออกมาขนาดนั้นนะคะยาวเป็นพวงมาขนาดนั้นนะคะผู้ชมค่ะ
ยาวอยู่บนยอด
อุ้ยนู่นยาวห้อยออกมานู่นน่ะอือหือท่านผู้ชม
ยาวห้อย ยาว อยู่บนยอด
อยู่บนยอดอีกนะผู้ชม
ไอ้อะไรอ่ะเขาเรียกยอด
ยอดมะระ โอ้
ไอ้ยอดไอ้เนี่ยต้นอะไรอ่ะ
ค่ะ
ต้นพาล์มเหรอ
ต้นปาล์ม ต้นปาล์ม
นี่ตำลึงก็น่ากิน
โอ้โหท่านผู้ชมคะ
อย่าง นี้น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูจัดไปค่ะน้ำพริกปลาทูนะคะน้ำพริกปลาทู
เนี่ย นี่นะคะดอกนั่นก็ มะรุม
มะรุมโอ้โหมะรุมโอ้โหมะรุมโอ้มะรุม
ที่นี่
มีสุกี้นี่ด้วยนะคะโอ้โหนี่สุกี้นี่พันยักษ์อะค่ะ <laughs> นึกว่ามะละกอ โอ้โหนี่นะคะมีมะรุมนะคะมะรุมนี่แทนดีมากเลยนะคะโรคแก้โรคมะเร็งนะคะมะรุมเนี่ย มะรุมนี่ดีมากเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็แมงลัก
ใบแมงลักนะคะใบแมงลักมาก็มานะคะ
แล้วก็นั่นก็ฟักทอง
ฟักทองของเรา
อันนี้ฟักทองไม่รู้ว่าฟักทองอะไรเรียกไม่ถูก
ฟักทองเป็นฟักทองสีอะไรคะ
นี่เนี่ย
เหมือนก็เป็น Chinese ฟักทองแบบว่า Chinese
สงสัย
pumpkin ค่ะนะคะ
ไอ้ล่ามันให้มา
เป็น Chinese pumpkin นะคะ
แต่ไม่ค่อยมีลูก
โอ้โห
เอานี่มะเขือมะเขือดูแหวกแหวกต้องแหวกอ่ะนะคะ
พี่ มะเขือค่ะมะเขือนะคะมะเขือ
ต้องแหวกต้องแหวกต้องแหวก
ต้องแหวกค่ะ แหวกดูนะคะต้องแหวก
เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่มันหลบมันซ่อน
มันหลบซ่อน
นี่ กำลังออกกำลังออก
นี่นะคะ โอ้โหกำลังออกเลยนะคะดอกมาเยอะแยะหมดเลยค่ะนี่นะคะ
นี่ก็แมงลักนี่ก็พริก
พริกมีพ
เอามาผัดพริก
ริกหยวกนะคะ
พริกหยวกพริกหวานพริกผัด
พริกหยวกมีดอกบานไม่รู้โรย
อือฮึ
นะคะ
แล้วก็เนี่ยฟักทองก็อยู่ข้างหลังนี่อีก
โอ้ฟักทองข้างหลังนี่นะคะใครสนใจนะคะอยากได้ฟักทองนะคะมาเลยค่ะ
กำลังออก
โอ้โหเยอะมากเยอะมากพริกสวยมากพริกสวยมากเลยค่ะพริกสวยมากพริกสวยมากแล้วก็ต้นมะเขือพวง
เนี่ยพริกพวงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหพวงพริกพวงโอ้โหสวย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 จริงๆอ่ะฮะ
พวงพวงใหญ่ๆ พริกนี่เรียกสะอ่อน เนี่ยถ้าไม่เก็บมันก็จะแห้งคาต้นไงก็ไม่เก็บ
อ่ะฮะ สวยมากสวยมากสวยมากอันนี้ก็พริกหยวกนะคะผู้ชมพริกหยวกโอ้โห
หยวกใช่ เนี่ยพริกอันเนี้ย
อันนั้น
เนี่ยจะเอาพันธุ์เนี่ยปลูกเพราะว่านี่มันถ้ามันงามเลยไม่เก็บทีนึง
อือหือ อันนี้ถ้าเกิดมีใครสนใจแบบว่าขายต้นมีไหมคะแยกต้น
ขายต้นด้วยค่ะมีต้นด้วยค่ะ
มีต้นด้วยนะคะสนใจติดต่อมานะคะ
แต่ตอนนี้ยัง ไม่มีกำลังจะลงก้า
กำลังลงกล้านะคะอันนี้ต้นอะไรคะแม่
มะเขือพวง ผักหวาน
อันนี้ผักหวานนะคะนี่คือผักหวาน
เนี่ยแมงลักใครจะซื้อกันนะกระถาง5 ดอล5 ดอล
โอ้มีแมงลักนะคะใครสนใจนะคะกระถางละ5 เหรียญเท่านั้นนะคะผู้ชมคะกระถางละ5 เหรียญเท่านั้นนะคะผู้ชมนะมาเองนะคะ
มา
มาเองนะคะ
นี่
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย มะเขือเดี๋ยวนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชัดนะคะ เอาดูมือ Mae Sri Rita เนี่ยมะเขือนี่ใหญ่มากเลยเนี่ยฮะใหญ่มากเลยค่ะผู้ชมคะใหญ่ใหญ่แม่ใหญ่
ในกระถาง
ห้อยออกมาโหใหญ่มากเลย
ปลูกในกระถางนะเนี่ย
<laughs> นะคะท่านผู้ชม อือหือ สุดยอดนะคะ
ปลูกเป็นทิ้งกว้างๆนะเนี่ยดูสินี่ก็ลูกใหญ่
โอ้โหนั่นลูกเบ้อเร่อเลยค่ะโอ้โหมะเขือเปราะนะคะ สุดยอดเลยนะคะ หาในตลาดไม่มีนะคะ ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ต้องมาที่สวนแม่อ้อยเท่านั้นนะคะผู้ชม
ไปต้ม
โอ้โห
เดี๋ยวไม่นาต้ม
ใครสนใจนะคะ อยากมาชมนะคะ
ยอ
ต้นยอ โอ้ใบยอนะคะ ใบยอทานดีค่ะ
ยอห่อหมก
ทานดี ยอห่อหมกนะคะ
อันนู้นก็มะเขือพวงก็สับได้
โอ้โหสมุนไพร เยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ
งามงามนะ
อ่ะฮะ
ชอบดิน
งามใช่ดินดีค่ะ แล้วใครสนใจอยากได้ปุ๋ยของแม่อ้อยนะคะ
ขี้วัว
เป็นปุ๋ยธรรมชาติมากเลยนะคะ ใช้ปุ๋ยขี้วัวของแท้เลยนะคะ มาจากขี้วัวจริงๆนะคะ อ่าฮะเป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยธรรมชาตินะคะ อือฮึ
วัวกินได้เราก็กินได้
ถูกต้องค่ะ โอ้โห อันนี้นะคะก็เป็น
พริก
พริก
ก็
มีพริก อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่นี่มะเขือ
มะเขือ แล้วอันนั้นก็จะเป็นถั่วฝักยาว
นี่มะเขือ เขือ
โอ้ย
ใหม่
มะเขือนะคะใครสนใจนะคะ อยากได้มะเขือนะคะ มาเลย อันนี้เป็นมะเขือ
มะเขืออะไรไม่รู้
มะเขือสีเหลือง
ขาว
อ๋อมันจะมีมะเขือ
มะเขือขาว
มันมีมะเขือเปราะ
นี่นะ
กับมะเขือ อีกอันนึงเขาเรียกอะไรนะมะเขือเป็นขาวแล้วมันพอจากขาวปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีเหลือง
อืม
เขาเรียกอันนี้หายากหายากมาก หายากมาก มะเขืออะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าไป search ดูอีกทีนึงแต่อันนั้นอ่ะฮะหายาก อันนี้บวบโอ้บวบกำลังออกเลยนะคะ อือหือ
เวลาน้ำมาต้องถางทิ้งให้มัน ออกเนี่ยลูกก็นี่ใหญ่
โอ้โห ดูบวบค่ะ ท่านผู้ชมค่ะบวบยักษ์ คือบวบยักษ์คุณผู้ชมคะใหญ่มากค่ะ บวบของแม่อ้อยนะคะ
พ่อพันธุ์
เป็นพ่ออันนี้บวบพ่อพันธุ์ <laughs> บวบอเมริกา <laughs> ท่านผู้ชม โอ้โห เยี่ยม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 มากเลยค่ะ
อันนี้ก็กล้วยน้ำว้า
อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าโอ้โหเดี๋ยวรอตอนออกลูกนะคะท่านผู้ชม
น่าจะไม่โตมาถางเรื่อยอันนี้ก็
อ่าฮะ
โหระพาอันนี้ก็ผักบุ้ง
โหระพาผักบุ้งนะคะโอ้โห
ผักบุ้งนี่ยอด
วันนี้นะคะ ได้เจอผักสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่สวนแม่อ้อยนะคะแม่อ้อยการ์เด้นนะคะ ที่ Lakeland นะคะใครสนใจนะคะติดต่อโทรศัพท์มาได้นะคะเดี๋ยว Mae Sri Rita จะให้หมายเลขโทรศัพท์นะคะผู้ชม
นี่ก็พริก
อันนี้พริกแล้วมีสะระแหน่ แล้วก็
สะระแหน่ไทย
อันนี้เหมือนเป็นพริกชี้ฟ้า
มันพริกพวงพริกชี้ฟ้ามัน
พริกพวงพริกชี้ฟ้านะคะ
ก็เผ็ดอร่อย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากเลย
นี่มะละกอก็เริ่มออกดอก
มะละกอก็เริ่มมาแล้วนะคะ ต้นเตี้ยๆนะคะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะผู้ชมคะ
นี่ก็พริกเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกไม่รู้แมงกิน
อ่าฮะ
นั่นหรือเปล่าแล้วก็มะกรูดก็ยังต้นเล็ก
อ๋อมะปีมะกรูดด้วยนะคะผู้ชมคะเดี๋ยวรอให้มะกรูดโตอยู่นะคะผู้ชมคะ
แล้วไป ดู
อันนี้อะไรคะอันนี้
อันนี้ผัก
ใบบัวบกปะคะ
ใบบัวบก
ใบบัวบกนะคะอันนี้ที่เห็นนะคะ คือผักแว่นนะคะผู้ชมคะเราปลูกไว้ในน้ำนะคะ ผักแว่นนะคะ มีอีกนะคะผู้ชมไม่หมดค่ะผู้ชมคะเยอะมากค่ะ อันนี้กระถินริมรั้วนะคะ กฐินริมรั้วนะคะผู้ชมคะกฐินริมรั้วนะคะ
เลยดู
โอ้โหมาแบบว่า
หมัก
เยอะมากเลยค่ะเยอะมาก
จิ้มกินขนมจีนจิ้มน้ำพริก
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากเลยค่ะ อันนั้นข้างหลังเป็นต้นอะไรคะต้นข่าปะคะ
ต้นข่า
มีข่าด้วยนะคะ ฮะ
มีข่ามี ขมิ้นเหลือง
มีขมิ้นเหลืองนะคะ
มะละกอขมิ้นเหลืองอะไรนั่น ผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนโอ้มีผักเสี้ยนด้วยนะคะโอ้มีหลายอย่างมากเลยนะผู้ชมคะนี่ก็กำลัง ลงปลูกตะไคร้นะคะเพิ่มตะไคร้นะคะ
แคนตาลูป
มีแคนตาลูปอีกด้วยนะคะผู้ชมโอ้โหสุดยอดนะคะ
ทานตะวัน
ทานดอกทานตะวันนะคะดอกทานตะวัน
เนี่ยมีอยู่แค่นี้ทำเนี่ย
มีต้นอ้อยด้วยค่ะผู้ชม
ทำไปทิ้ง <laughs> ทำมั่งหยุดมั่ง
มีต้นอ้อยด้วยนะคะ นะคะ
โอ้หมดเรี่ยวหมดแรง
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นขี้เลื่อยค่ะที่เอามาหมักปุ๋ย
อะฮะ
หมักที่ดินไม่หมักปลูกแล้วก็ถ้าจะเอาเป็นหมักขี้วัวก็ได้ไว้หมักดินสำหรับปลูก
อะฮะ
ลงปลูกกับดินอ่ะก็เอามาหมัก
อืม อันนี้เนี่ยทราบว่าแม่อ้อยเนี่ยทำผสมสูตรปุ๋ยของแม่อ้อยเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นสูตรพิเศษมากเลยไหมคะ
มีขี้วัว
อะฮะ
มีน้ำซาวข้าวมีผสมหลายอย่างมีน้ำคาวปลามีหัวปลาหัวพุงหมักหมดเป็นวิตามินให้ดินหมดเลย
อะฮะ วิตามินวิตามิน สุดยอดมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
แล้วก็
ค่ะ
ถ้ามีขี้เถ้าเนี่ยปรับดินให้ร่วนซุย
ให้ร่วนซุยอ๋อนี่ก็เป็นค่ะ
แล้วก็มดแมลงจะไม่ค่อยมากัดมากิน
นั่นเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ
ถ้ามีนะคะถ้าไม่มีก็ มันก็ต้องมีกินมดกิน มดแมลงหนอนก็กิน
<laughs> อา <laughs> ใช่ไหมคะโอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะวันนี้มานะคะเอ๊ะคุณแม่อยู่ไหนนะมาดูโอ้คุณแม่นั่งถางต้นไม้อยู่อยู่ตรงถางหญ้าอยู่นะคะผู้ชมคะโอ้โฮแบบว่ามานะคะผู้ชมคะถ้าสนใจนะคะเดี๋ยว
ทางยากค่ะ
Mae Sri Rita จะให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ คะ
ถ่ายในรั้วถ่ายปะ
คะได้ค่ะ
ถ่ายแล้วก็มีกล้วย สามสีนะ
กล้วยสามสีเอ๊ะกล้วยสามสีเป็นยังไง
กล้วยด่าง
กล้วยด่าง
ไม่มีเวลา
อันนี้เป็นกล้วยสามสี
ได้
ต้องรออ๋อกล้วยด่างใบด่างค่ะท่านผู้ชมคะอยู่ที่นี่นะคะท่านผู้ชมใบด่างกล้วยใบด่างนะท่านผู้ชมคะโอ้โหนี่ท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยหาไม่ได้นะคะหายากมากนะคะกล้วยใบด่างนะคะท่านผู้ชม สุดยอดมากเลยค่ะมีกล้วยใบด่างโอ้โหโอ้โหนี่
ทำข้างตรงผักยาวทั้งผักทั้งขวดจะได้กินดอก
โอ้โหอันนี้เป็น
แต่ต้องสงสารเกษตรกรมากๆ
ใช่เนี่ยผมเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหคุณแม่สุดยอดมากเลย
กว่าจะได้กิน
ทำคนเดียวคุณแม่จัดคนเดียวเอาต้นไผ่มาทำเรียกว่าทำร้านให้กับต้นไม้
ค่ะ
ไว้เกาะเนี่ยนะคะกว่าจะได้ออกมากว่าจะมาได้สวยงามดูสวยงามนะคะโอ้โหแบบว่า
ละ
สุดยอดมากคนเดียวนะคะ
เดียว
superwoman ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะ
<laughs> Superwoman นะคะเอาละผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่ออันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะมีดอกไม้ด้วยนะคะอันนี้จะมีดอกบานไม่รู้โรยนะคะ นี่นะคะก็ปลูกบานไม่รู้โรยนะคะ
ตามธรรมชาติเขา
อือ อ่าฮะ แล้วก็เราจะไปฝั่งนู้นกันนะคะผู้ชมค่ะ ตรงนู้นมีอีกค่ะมีดอกไม้ด้วยนะคะไม่ใช่มีแต่พืชผักอย่างเดียวนะคะผลไม้ก็ไม่ใช่ดอกไม้ก็มีนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เราก็จะมาดูอันนี้ มีดอกบานไม่รู้โรยที่เห็นนะคะ ต้นอะไรนะคะ
ฟาร์ม
ต้นปาล์มอ๋อต้นปาล์มนี่นะคะต้นปาล์ม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบานไม่รู้โรย
ก็บานไม่รู้โรยนี่ก็ กุหลาบ
กุหลาบนะคะกุหลาบสีแดงอันนี้เพราะเนื่องจากอากาศมันร้อนนะคะ
สีแดง
อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นพุด
ต้นดอกพุธค่ะโอ้โหดอกพุธ
เพิ่งย้ายออกมาดอกร่วงหมดเลย
ดอกพุธนะคะมีดอกพุธนะคะอันนี้ก็จะมีบานไม่รู้โรยนะคะบานไม่รู้โรยแล้วก็มีดอกกุหลาบนะคะแล้วก็เห็นมีดอกมะลิด้วยนะคะท่านผู้ชม
กำลัง
นะคะกำลังแตกนะคะ ดอกมะลินะคะ สุดยอดมากมากเลยนะคะผู้ชมคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะผู้ชม
กว่าจะได้
อันนี้นะคะตรงนั้นเราก็มีบัวนะคะ มีบัวด้วยค่ะ
มีสระมีปลาวัวอยู่ฝั่งนู้น
มีสระมีปลานะคะ วัวก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะผู้ชมคะ สุดยอดมากเลยค่ะเป็นไงบ้างคะผู้ชมคะสุดยอดเลยนะคะพืชผักสมุนไพรเพียบเลยนะคะเป็นออร์แกนิกนะคะของสวนแม่อ้อยการ์เด้นนะผู้ชมคะเดี๋ยวสนใจ Mae Sri Rita จะลงหมายเลขโทรศัพท์ให้นะคะมาได้นะคะที่ Lakeland นะคะ Lakeland มา exit 25 นะคะเดี๋ยวจะแม่ศรีลงหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วก็ที่อยู่ให้นะคะก็ต่อโทรเข้ามาหาแม่อ้อยก่อนนะคะแล้วก็ส่วนต้นพริกใครสนใจอยากได้ต้นพริกหรือว่า สนใจขอบคุณมากค่ะมีน้ำให้ด้วยขอบคุณมากค่ะอยากได้ใบแมงลักหรืออะไรนี่นะคะก็มาบอก มาสอบถามกับ แม่อ้อยได้นะคะผู้ชมคะเดี๋ยวยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวขอเบรกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ค่ะผู้ชมคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ Mae Sri Rita นะคะจะมาทานแตงโมออร์แกนิกค่ะผู้ชมคะแตงโมออร์แกนิกจากสวนแม่อ้อยนะคะแม่รบกวนผ่าครึ่งนิดนึง
เกียร์
นี่นะคะแตงโมออร์แกนิกนะผู้ชมคะ มีหนูคนเดียวตอนนี้ณตอนนี้ <laughs> กินแตงโมออร์แกนิก นะฮะ ไม่รู้แหละไม่กินก็หมด <laughs> ไม่กินเข้าไปด้วย สุดยอดมากผู้ชมอร่อยครับผู้ชมอร่อย